สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามและรับชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ จะพาทุกท่านมา รับชม สวนป่าตามคันนานะครับ ที่เรานำมาปลูกไว้ ตั้งแต่ช่วงต้น ฤดูฝนที่ผ่านมานะครับ ถึงปัจจุบัน ผ่านมา 3 เดือนเศษๆนะครับ จะพามาดูว่า ต้นไม้จะเจริญเติบโตนะครับ ได้ดีขนาดไหนนะครับ สำหรับพันไม้ที่เรานำมาปลูก ก็มีหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต้นพะยุง ต้นยางนา ต้นประดู่ป่านะครับ ซึ่ง พันไม้แต่ละต้นนะครับ ที่เรานำมาปลูก ก็ ถือว่าเป็นพันธุ์กล้าที่มีขนาดใหญ่นะครับ ความสูงของลำต้น ก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ ถ้าหากเขาอยู่รอด นะครับ และตั้งตัวได้เร็ว ก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพราะ ลำต้นมีขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะต้นพะยุงนะครับ ต้นนี้นะครับ ตอนแรกเราปลูกต้นยางนานะครับ ปรากฏว่าลำต้น แห้งนะครับ เลยนำพะยุงมาปลูก ใหม่ปรากฏว่า ต้นยางนานะครับ แตกยอดขึ้นมา เราก็คงจะเก็บไว้นะครับ ต้นไหนโตกว่าก็จะเก็บไว้นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ต้นไม้แต่ละต้นที่ปลูกไว้นะครับ ก็มีความสดชื่นดีนะครับ รากก็น่าจะขยายนะครับ ลงพื้นดินได้มากขึ้นนะครับ เนื่องจาก มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ รากของต้นไม้สามารถขยายได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็เป็นต้น ประดู่ป่านะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ แตกยอดอ่อน จำนวนมากนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นประดู่ป่าเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับ ก็ หวังว่านะครับบริเวณนี้จะเป็น คันนาต้นไม้นะครับ เป็นสวนป่า ที่มีต้นไม้เรียงรายอย่างสวยงามนะครับ จะได้มีโอกาสมา เดินเยี่ยมชม สวนป่านะครับในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หากมีพื้นที่มีเวลานะครับ ก็ลองพิจารณา นำพันไม้ไปปลูกไว้นะครับ แม้ว่าเราจะมีพื้นที่จำกัด ก็สามารถที่จะทำเป็นคันคู ใช้ในการสร้างสวนป่าได้นะครับ เหมือนอย่างที่ เจ้าของคลิปได้นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เราไม่ได้ปลูกเป็นพื้นที่ใหญ่นะครับ เราใช้ คันคูนะครับในการปลูกนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างสวนป่าได้เช่นเดียวกันนะครับ พันไม้ที่น่าสนใจนะครับ ที่เราน่าจะไปปลูกก็จะมีพวกต้นยางนานะครับ ต้นพะยุงนะครับ ต้นประดู่ป่า มะค่านะครับ ไม้แดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นพันไม้ที่ น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะ ต้นยางนานะครับ หากเราปลูกไว้นะครับ ก็สามารถที่จะ สร้างเป็นสวนเห็ดในอนาคตได้อีกด้วยนะครับ ส่วนไม้พะยุง ไม้ประดู่ป่านะครับ ไม้มะค่า ไม้แดงนะครับ พวกนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากไม้ได้นะครับนำมาสร้างบ้านเรือนนะครับ หรือจะเก็บไว้ เป็นมรดกให้กับลูกหลานนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ ผ่านไป3 เดือนนะครับ แต่ละต้นก็ ถือว่า มีความสดชื่นนะครับ ก็กำลังจะเจริญเติบโตนะครับ ถือว่าตายส่วนน้อยนะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ต้นนี้แห้งตายนะครับ ก็คงจะนำมาปลูกเสริมใหม่นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ รับชมไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดแนวคันนานะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ โดยเฉพาะต้นพะยุงนะครับ เป็นพันไม้ป่า ที่มีความแข็งแรงนะครับ ทนทานต่อความแห้งแล้งได้เป็นอย่างดีนะครับ อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ลองพิจารณาปลูกดูนะครับ ส่วนต้นยางนานะครับ เป็น ไม้ป่าที่ มีความต้องการน้ำนะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับ หากเราดูแลไม่ดีนะครับ ต้นก็จะตายได้นะครับ โดยเฉพาะ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ หากเราปลูกไว้ ก็ควรที่จะมารดน้ำนะครับ หรือมีระบบน้ำ ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ ต้นยางนาก็จะตายนะครับ แต่หากเราปลูกนะครับในช่วงนี้ ก็จะลดภาระในเรื่องการรดน้ำ เนื่องจาก มีฝนตกนะครับลงมาอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้ ต้นไม้ได้รับน้ำอย่างเพียงพอนะครับ รากมีความชุ่มชื้น ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะครับ นอกจากเราจะปลูกไม้ป่าแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะ ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ บริเวณแนวคันคูได้ด้วยนะครับ เพื่อให้เกิด การใช้พื้นที่นะครับอย่างคุ้มค่านะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ ให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณานะครับในการปลูกสวนป่าเป็นของตนเองนะครับ หากเรารีบปลูกได้เร็วนะครับ ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ แม้ว่าในอนาคต เราจะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ แต่อย่างน้อยๆนะครับ ก็เป็นการสร้าง สวนป่านะครับ สร้าง บรรยากาศ อันบริสุทธิ์นะครับ สร้างมรดกไว้ให้กับลูกหลานได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ